เสียงเชียร์ดังกระหึ่ม BNK48 CGM48 โชว์คอนเสิร์ตแบทเทิลสุดมัน สนามรบไอดอลอย่างเดือด สำหรับบริษัท Independent Artist Management จำกัด หรือค่ายไออัมขนทัพไอดอล 48 กรุ๊ปในประเทศไทยโดยมีวง BNK48 และ CGM48 มาเปิดศึกปะทะกันแบบควบ2งานวันเดียว เริ่มจากคอนเสิร์ต BNK48 CGM48 คอนเสิร์ต Battle of Legacy ยกค่ายทั้งหมดกว่า 60 คน battle กันอย่างสนุกเหวี่ยงบนเวทีโดยมีแฟนๆ มาเชียร์กันอย่างดุเดือดไปเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 29 มีนาคม 2568 ณ ยูเนียนฮอลล์ชั้น 6 ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์วันที่ 29 มีนาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกาเริ่มต้นความสนุกด้วยคอนเสิร์ต BNK48 CGM48 คอนเสิร์ต Battle of Legacy ท่ามกลางเสียงต้อนรับดังกระหึ่มจากเหล่าแฟนคลับกับแท่งไฟในมือ โดยมีศิลปินควอดลิบที่มาโชว์เปิดเวทีก่อนเปิดตัวศิลปิน BNK48 ในเพลงหลักของซิงเกิลที่ 18 Green Flash ตามด้วยเพลงรองที่กำลังเป็นไวรัลไซเคียวทวินเทลและ GAGAGA จากนั้นเข้าสู่โหมดปะทะกันอย่างดุเดือดของไอดอลทั้งสองวงกับเพลงแดโนโคโตโวอิจิบังไอชิเทรูที่หนึ่งตรงนั้นเป็นฉันได้ไหม เรียกว่าแฟนๆ ของทั้งสองวงส่งเสียงเชียร์กันแบบไม่มีหยุด ส่งต่อเวทีให้กับไอดอลจากเชียงใหม่ CGM 48 ในเพลง t o s e n Do Love Me โทษทีนะ รักกันได้ไหม ฝนราคา ปริศนาห้องหัวใจและอื่นๆ ส่งท้ายด้วย list เพลงที่นำมาโชว์บนเวทีกันแบบจุกๆ พร้อมทั้งเปิดตัวเพลงใหม่รูมองานนี้ทำเอาเวทีลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียว BNK48 อังกฤษ BNK48 เป็นกลุ่มไอดอลหญิงของประเทศไทย จากบริษัท Independent Artist Management หรือ IAM อังกฤษ Independent Artist Management IAM 1 และเป็นวงน้องสาวต่างประเทศลำดับที่ 2 ของกลุ่มไอดอลญี่ปุ่น AKB48 AKB48 ภายใต้แนวคิดร่วมกันคือไอดอลที่คุณสามารถไปพบได้ Idol You Can Meet ในสังกัด BNK48 Office วงเริ่มเปิดรับสมัครสมาชิกครั้งแรกเมื่อกลางปีพ.ศ. 2559 และเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2560 พร้อมกับซิงเกิลแรกในชื่ออยากจะได้พบเธอด้วยสมาชิก 30 คนทั้งนี้สมาชิกของวงนั้นมีจำนวนไม่แน่นอนเนื่องจากมีการเปิดรับสมาชิกรุ่นใหม่และมีการจบการศึกษาอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันวงมีสมาชิกทั้งหมด 54 คน CGM48 อังกฤษ CGM48 เป็นกลุ่มไอดอลหญิงของประเทศไทย โดยเป็นวงน้องสาวของ BNK48 และเป็นวงน้องสาวต่างประเทศลำดับที่ 7 ของกลุ่มไอดอลญี่ปุ่น AKB48 ภายใต้แนวคิดร่วมกันคือไอดอลที่คุณสามารถไปพบได้ Idol You Can Meet โดยได้ประกาศเปิดตัววงอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2562 ภายในงาน BNK48 Thank You The Beginner ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ โดยมีณัฐพล บวรวัฒนาผู้จัดการวง BNK48 เป็นผู้แถลงข่าวเปิดตัววงและมีกำหนดเปิดรับสมัครสมาชิกตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมปีเดียวกันโดยประเทศไทยนับเป็นประเทศแรกที่มีวงน้องสาวของ AKB48 พร้อมกัน2วงและเป็นประเทศแรกนอกประเทศญี่ปุ่นที่มีวงสาขาของตัวเอง